โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูว่าทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันผลคูณของความชันเท่ากับ-1นะคะ ให้ L1 และ L2 เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y และมีความชันเท่ากับ m1 และ m2 ตามลำดับนะคะ ถ้า L1 ตั้งฉากกับ L2 แล้วจะได้ m1 คูณ m2 เท่ากับ-1ค่ะ เรามาดูพิสูจน์ขาไปก่อนเนาะ พิสูจน์ ขาไปนะคะ เราจะให้ L1 มีความเอียง เป็นเซตา1และมีความชัน เป็น m1 และ m1 ต้องไม่เท่ากับ0นะคะ แล้วเราจะให้ L2 เราให้ L2 มีความเอียงเป็นเซตา2เราจะให้ L2 มีความเอียงเป็นเซตา2และมีความชันเป็น m2 เป็นเซตา2และมีความชันเป็น m2 และ m2 ต้องไม่เท่ากับ0โอเค ให้ L1 ตั้งฉากกับ L2 คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้น m1 เท่ากับ เราจะดึงตรีโกณมิติเข้ามาช่วยแล้ว m1 เท่ากับแทนเซตา1และ m2 เท่ากับแทนเซตา2โอเค ถ้าใครสงสัยเรื่องแทนนะคะ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เนาะ โอเค เราได้อธิบายไว้แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ จากรูปนี้นะคะ เนื่องจาก L1 ตั้งฉากกับ L2 เนาะ จะได้ จากรูปจะได้เซตา1เท่ากับ90องศาบวกเซตา2เซตา1คือตรงนี้เท่ากับ ตรงนี้เส้นตรงนี้ 90 องศา บวกเซตา2เนาะ ได้อะไรเอ่ย แทน เซตา1เท่ากับ แทน 90 องศา บวกเซตา2โอเค เราใส่แทนเข้ามาเนาะ จะได้แทนเซตา1เท่ากับ ลบคอต เซตา2โอเคไหมคะ ดังนั้นจะได้แทนเซตา1เท่ากับ ลบเศษ1ส่วน แทนเซตา2นั่นเอง ย้ายแทนขึ้นมานะคะเป็น แทนเซตา1คูณกับแทนเซตา2ถูกต้องไหมคะย้ายแทนเซตา2ขึ้นมาคูณเท่ากับ ลบ1นั่นคือ m1 คูณ m2 เท่ากับ ลบ1นะคะ โอเค อันนี้เราพิสูจน์ขาไปเนาะ โอเค ต่อไปเราจะมาพิสูจน์ขากลับกันเนาะ ในทางกลับกันนะคะ สามารถพิสูจน์ได้ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นมีผลคูณของความชันเท่ากับลบ1แล้วเส้นตรงทั้งสองเส้นจะตั้งฉากซึ่งกันและกันนะคะ พิสูจน์ขากลับ พิสูจน์ ขากลับนะคะ ถ้า m1 คูณ m2 เท่ากับลบ1แสดงว่า แทนเซตา1คูณแทน เซตา2เท่ากับลบ1ถูกต้องไหมคะ ที่เราพิสูจน์ขาไปเนาะเมื่อกี้ จะได้แทนเซตา1เท่ากับ ลบ เศษ1ส่วนแทนเซตา2ใช่ไหมคะย้ายมาหารเนาะ โอเค ต่อไปให้เซตา เป็นมุม ที่ L1 ทำกับ L2 เนาะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะเซตาตรงนี้ เนื่องจาก เซตาเท่ากับเซตา1ลบ เซตา2จะได้ว่าแทนเซตา เท่ากับแทน เซตา1ลบเซตา2โอเค ดึงแทนเข้ามาเนาะ จะได้แทนเซตา สูตรแทนผลลบ ได้นะคะ ได้แทนเซตา1ลบ แทน เซตา2 ส่วนด้วย 1 บวกแทนเซตา1คูณแทนเซตา2เนาะ สูตรตรงนี้นะคะ เป็นสูตรแทนผลลบเนาะ โอเค ไปดูกันได้นะคะ ต่อไปเนื่องจาก แทนเซตา1คูณแทนเซตา2เท่ากับ 1 และเซตานะคะ จะมากกว่าหรือเท่ากับ 0แต่จะน้อยกว่า 180 องศา ขออภัยค่ะ ตรงนี้เท่ากับ-1นะคะ ดังนั้น 1 บวกแทนเซตา1คูณแทนเซตา2เท่ากับ 0 ซึ่งทำให้อะไรเอ่ย ทำให้แทนเซตาหาค่าไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าส่วนเป็น0หาค่าไม่ได้เนาะ ต่อไป แสดงว่าเซตาเท่ากับ 90 องศา นั่นคือ L1 จะตั้งฉากกับ L2 นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นการพิสูจน์ทั้งขาไปและขากลับนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ